อนเลยฮะประคองคนป่วยให้ลงมาให้ได้ครับโดยที่ไม่มีการกระแทกโอเค <laughs> คนเจ็บคนเจ็บก็เสียวหัวกูจะกระแทกไหมว่าตูดกูจะกระแทกข้างบ้อไหมว่า นะก็เสียวกันอยู่ โอเค อ้าวสมมติอ้าวโอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ อ่ะพี่บอลมานอนด้วยพี่บอลมานอนด้วย
อาหารติดคอมาใช่ไหม แม่จะเอาออกให้
เอาเอา
แต่ได้ยิ่งใหญ่
น้องยังน้องวางตำแหน่งถูกต้องยัง
อ่ะ
วางตำแหน่งถูกต้องทำชูมือ
แรงๆพร้อมๆกันห้าครั้งเริ่มครับ
เป็นไงเป็นไง ออกไหมออกไหม ไม่ออก ไม่ออกเอาอีกห้าครั้ง
หยุดได้ยัง
เอา
เริ่มแล้ว เร็ว เฮ้